สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ เราอยู่ใน map ชายหน้าตาน่าเกลียดอัปรักษ์แบบนี้เลยนะ เห็นไหมอุ๊ยแต่เขาจัดฟันนะน้องๆ ดูสิเป็นไงทรงทรงอย่าง bad ปะ
เฮ้ยเขาตดด้วยแม่น่ะใครตด
หืม
แถบเขาเลย
ดูสิดูสิอันนี้เป็นนักเลงแน่เลยอ่ะอุมี่เห็นไหม่
ใช
มีมีเด็กผู้ชายที่ใส่แว่นด้านหลังอ่ะดูกลัวเขามากเลยอ่ะโคตรวันนี้พี่นุ่นจะมาบอกว่าวันนี้พี่นุ่นอ่ะจะมาเล่นเกมเป็นภาษาอีสานพี่นุ่นเนี่ยพี่นุ่นเป็นพี่อุดรเนาะ มือนี้กับซิมาว่าภาษาอีสานแบบตลกตลกเออเป็นไงมันมันก็จะให้ความรู้สึกแบบตลกนะคะน้องๆน้องๆอย่าเครียดนะมีคอมเมนต์เยอะมากว่าพี่นุ่นเล่นเกมไม่เป็นโอ้โหเสียใจนะเนี่ยเสียใจมากเลยนะเนี่ย
เออ
คุณไม่ได้ให้เงินมื้อกลางวันของฉันเหรอ
เอ้ยสิไห้จังใดก็ยังมาข่อยบ่มีเงินโอ้โห
อืม
นี่ทุกคนเด็กผู้ชายคนเมื่อกี้เขาจะมาเรียกไถ่ตังค์เพื่อนๆค่ะมื้อกลางวันนะคะ
เขาถ่ายตังหนูไปห้าพันนู่นพี่
อุ้ยเก๋ยังบอกว่าบ่มีเงินยังสิมาเอาเงินเข้าไปอีกอยู่เนาะ อุ้ยไปไปไปอุ้ยดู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 โต๊ะพวกนี้ดิเห็นไหม แปลว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยต้องแบบมาแบบ
อาละวาด
นักเลงอะไปเบิ่งดูข้างนอกมันมีอย่าง มีใครหัวเราะน้องอุ้มหัวเราะก่อนแล้ว อุ้มมี่อุ้มมี่ อุ้ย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 วิ่งวิ่งวิ่ง
กลับไปตรงนี้หนูทันไหมหนูกลับไป
อุ้ยอุ้ยแลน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 ไปไซไปไซไปไซไปที่นี่ เขาท่ออ้า เขา ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอาเอาตกตก
อะไรกู
เอาไม่ใช่
เราเราพูดผิดภาษานะ
ผิด ผิดบทผิดบท
คุณนี่คอยขึ้นตรงนี้
ตรงไหน
เนี่ย
ขึ้นท่อเหรอ
เออขึ้นตรงบนท่อได้นะมันเปิดตรงนี้
อึบอึบอึบโอเคพี่เปิดพี่เปิดมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูเด็กผู้ชายคนนี้ดิ
เอามันขี้โกงอะ
มาแล้ว อุมี่ตอนนี้อุมี่อยู่ไหนแล้วอะ
คุณนี่เราให้หนูหน่อยดิ
มาเร็วขึ้นมาตรงท่อตรงนี้อะพี่รออยู่
เดี๋ยวเราจะพาอีสานไงวันนี้
เออว่ะ หลงหลงลืมข้าวลืมข้าว
อีกแล้ว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
คุณนี่ช่วยหนูหน่อย
อุมี่ฝ้าวมาเด้อเอ้ยทาอยู่นี่เห็นบ่นี่ แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ
หนูรู้แล้ว หนีหนีหนีคอยหนีดิ
เอาแล่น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 
เออดีขึ้นดีขึ้นอยู่
เป็นไงเป็นไงมาถึง
เร็ว เร็วขึ้นเร็วขึ้น
มาเร็วไหมมาเร็วไหมนะวิ่ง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 
เอา
โอเคค่ะน้องๆตอนนี้นะคะพี่นุ่นก็กำลังจะปีนตรงนี้ไปนะ รอน้องอุ้มไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องอุ้มไม่ผ่านนะน้องอุ้มไม่ตรงนั้นผ่านมาไม่ได้เลยนะคะแต่พี่นุ่นจะไปก่อนน้องอุ้มนะ ฟึบฟึบโอ้โหแล้วก็มาเจอรูปนักเลงคนนี้อีกแล้ว ฟ้าบ ฟ้าบ เห็นไหมทุกคนมันก็จะมีข้างบนนะว่าเราไปถึงไหนแล้วนะคะวันนี้ดูว่าจะจะไปถึงเส้นชัยหรือเปล่านะ
พี่นุ่น พี่นุ่น
หืม
หาแล้ว
หาแล้วเหรอ
อืม
โอ้โหมาเลยมาเลย เข้ามาเลยพี่รออยู่ตรงท่อโอ้โห เห็นแขนเห็นขาอะไรสักอย่างอ่ะน้องอุ้มมี่
อืมพี่รอหนูนิดหน่อยนะคะ
ตอนนี้น้องอุ้มกับแบบพานมาแล้วนะ ยืนท่าพี่นุ่นกับสิยืนท่าน้องอุ้มตรงนี้นะจ๊ะเห็นบอเห็นบอเห็นบอคุณน่ะเบิ้งนาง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 กระโดดมาฟังนี่ละจ้า เป็นไดเป็นได ถือถือเอื้อยทิมเที่ยเดียวผ่านเลย
ว้า
โอโต
ว้า
โอโต
เดี๋ยวไปจุดนี้
อุ้มมี่หนูไปถึงหนูไปอยู่ตรงไหนอะ
หนูมาอยู่จุดเดิม จุดหนังสือนี่แหละ
นี่เห็นไหมพี่เห็นขาเห็นแขนอะไรตรงเนี้ยเห็นไหม
อ้าวพูดอีกแล้ว
มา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  พี่ก็ตกใจหมดนึกว่าหนูกลับไปจุดเดิม
ก็จุด
หอดไซแล้วตอนนี้หอดไซแล้ว
โอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงอย่ารีบอย่าเร่งให้หมดโฆษณา
ศูนย์ศูนย์แบบหัวร้อนหัวร้อนตอนนี้หัวร้อน
บอกเลยนะตอนที่เล่นกันสองคนที่เล่นให้นะศูนย์มาก
พี่ศูนย์มากท่องนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไปแล้วค่ะทุกคน
ตอนนี้พี่เจก็กลายเป็นพระไปแล้วค่ะตอนนี้
ศูนย์แห้งบอกเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนางมาแล้วนางมาแล้ว สัวสิมาหอดเนาะ
เอ้
กระ
ย
กระโดดอีกสามเทือมนี่ผ่านเลยอุมี่ น้องอุมี่
อะไร
สู้ๆมาถึงพี่มาถึงพี่มาหาพี่อ้ายถึงแล้วน้องรักของพี่โอ้โหกว่าจะมาได้
ปฏิโทษโทมันคืออีหยังล่ะน้องพ่อมาที่นี่
ฝึกเซฟ อันนั้นมันนั่นมันบทพี่
อะไร อันอันคืออะไรเลยเนี่ยมีมือคนน่ากลัวดูกลัวผี
อุมี่อุมี่มาดูดิมันคืออะไรอะตรงเนี้ย
มือนักเลงเมื่อกี้ไงคะพวกนี้
เงิน อุ้ยได้เงินได้เงินเอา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 
อุ๊ย ทำไมไม่ได้ฟรีเฉยเลยคือน่ะ
ตุยเลยอะ
มันจะมาว่าอุ้ยสาระ
มาฝั่งนี้มามา มาฟังพี่มายืนมองนี่ข้างคางคางซ้ายคางซ้ายซ้ายซ้ายอยู่พี่ซ้ายอยู่พี่เออนั่นแหละยืนงาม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 
ยืนงามๆได้
ว้ายหันมาฝั่งนี้
ไม่ต้องได้
แนวแนวแต่แนวแนวแนวอันนี้พี่ทำแบบพี่ทำแบบ ทำแบบอะไร เอ็ม วี เอ็ม วี เออ เออไปไปไป
เฮ้ยอยู่ดีวีมา
รีบเดินก่อนจะตาย
เออจริง
ระวังนะเนี่ยระวังนะเนี่ย
นี่กะจะฆ่ากันฟรีเหรอคะคุณพี่
ระวังนะเนี่ยตายนะเนี่ยเอ้า
โอ้ว้า
ตายซ้ำ
เดี๋ยวตายซ้ำเหมือนกัน
เอามาได้
ตก
ตกเหรอ
เออยากจริงยากจริงบอกได้เลย
บอกแล้วว่ามันยากคนปกติผ่านบ่ได้นะจ๊ะ มันต้องเป็นคนแบบ
บ้า
คนเป็นบ้า ผ่านแล้ว มาเร็วมาเร็ว
ช่วยหน่อยดิ
นี่นี่หนูก็หนูก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยเอาเร็วอุ้มมี่หนูกระโดดมากระโดดแบบพี่นุ่นต้องมารอน้องอุ้มนะคะ
เฮ้ยอีสานอีสานสำเนียงอีสานคุณไปไหน
โอโอเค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 อีสานอีสานพี่นุ่นพี่นุ่นก็ต้องมาถ่าน้องอุ้มอีกโอ้ยมาให้คนสวยยืนถ่าแบบงงง
โอ้ ย
งงงงนะคะตอนนี้น้องอุ้มมี่ยุใสกับบรู อุ้มมี่ยุใสอ่ะอุ้มมี่ยุใส
ขอยืมไม้บรรทัดอุ้ยฉันอยู่ไม้บรรทัด
สงสารน้องมากเวลาน้องเล่นเกมก็คือแบบแมปน้องก็แบบค้างๆนิดนึงด้วยอ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้หาเกมมาเล่นบ่อย <laughs> จะบอกอีดีโหลดเกมเลยแหละ
เล่นยากมากโทรศัพท์น้องเล่นยากมากนะคะตอนนี้น้องกำลังหาทุนในการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ <laughs> เก่งมาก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  กระโดดมาทีเดียวกระโดดทีเดียวอุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเก่งมากเก่งมาก
งอนอยู่นี่ทิ้งหนูไป
พี่ไม่ได้ทิ้งพี่ไม่ได้ทิ้ง
<laughs>
ดินซอทับตายไหม
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้แหละถึกแล้ว
อ๋อลืมไป
ฟ้าอุ๊ยเราต้องมากระโดดอันนี้อีกรอบนึงอ่ะอุมี่
อะไรนะ
ต้องมากระโดดอันนี้อีกรอบนึงอ่ะที่มัน
ปฏิโท
ที่มันที่มันจะลงไปอ่ะ
สู้ๆแล้วกันนะเออ
อ้ายผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ ตาอุ้มมี่แล้วตาอุ้มมี่แล้วสู้ๆนะจ๊ะน้องรักของพี่ตอนนี้พี่นุ่นจะมาลองเพลงเชียร์น้องอุ้มนะคะ
อย่าร้องอย่าร้องเลยขอร้อง
อุ้มมี่สู้สู้อุ้มมี่สู้ตายอุ้มมี่ไว้ลายสู้ตายสู้สู้
ร้องภาษาอีสานได้ไหม อีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮาเดี๋ยวพี่ตอนนี้จะขึ้นไปข้างบนสูงๆตรงนี้คือแบบแซ่บมาก
นวลนี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
พี่ยืนรอหนูอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นกำลังใจให้น้องอุ้มมี่นะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ อะไรวะเห็นน้องแล้วเห็นน้องแล้วตอนนี้น้องใกล้จะผ่านแล้วนะคะทุกคน ดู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 เป็นกำลังใจให้น้องอุ้มมี่ด้วยถ้าน้องอุ้มมี่กระโดดมาถึงตรงนี้ได้น้องก็ผ่านแล้วเนี่ย สู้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 อุ้มมี่กระโดดกระโดดกระโดดอีกอันนึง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 ผ่านแล้วยุยน้องมาผ่านแล้วตอนนี้เราก็จะไปต่อกันเลยนะอุ้มมี่รีบมา save เลย โอ้น้องๆดูอันต่อไปเป็นเหมือนสีนะคะ
ต้องโดนสีเดือดซุย
เป็นเหมือนอะไรอุ้มมี่เป็นเหมือนสีเทียนไหม
สีเทียนที่หนูเล่นตอนอนุบาล เฮ้ย
อุ้ยมันหายไปอ่ะต้องรีบกระโดดเลยนะเนี่ยอุ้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 ยตกมันเริ่มใหม่อ่ะอุ้มมี่เราต้องแบบรีบกระโดดรีบ เฮาเฮาต้องแบบฝ่าวขึ้นไปเลยอ่ะฝ่าวขึ้นไปแบบฝ่าวขึ้นไปอ่ะก่อนมันสิหายไปอ่ะอุ้มมี่เร็ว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  อุ้มมี่อุ้มมี่อุ้มมี่เดี๋ยวมันจะหายไปเดี๋ยวมันจะหายไปเดี๋ยวมันจะหายไป โอ้ตัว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 มัน <laughs> มันมันหายไปแล้วมันไปฝั่งไหนอะ
เอสเพรสโซ่อาราบิก้าลูกุตะ อะไรดีน้ำบอกกาเซบริปักซอยบันนาว
หรือปาตังโกปากซอยบ้าน อีกอันนึงอีกนึงอ่าพี่ขึ้นมาได้แล้ว โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้อุ้มมี่ขึ้นมาได้ยัง โอเค ตอนนี้ ตอนนี้เราสองคนขึ้นมาจากปากกาตรงนี้ได้แล้วนะอ่ะ เราจะขึ้นมาตรงนี้ ไป ไปต่อกันเลยอุ้มมี่
วันนี้ ทำไมวันนี้เสียงแหบจังเลยอะ
โอ้พี่เหนื่อยมาก เมื่อกี้พี่ตุยแล้วพี่ก็กลับไปเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าเกมมันออกนะคะ ไปอุ้มมี่
แล้วคือน้องอุ้มประเด็นไม่ได้ดูให้พี่ด้วยไงประเด็นอะ
พี่มัวเล่นให้น้องอุ้มอ่ะ พี่มัวแบบ แบบน้องอุ้มเล่นไม่ผ่านใช่ไหม พี่ก็แบบตามไปช่วยน้องอุ้มอ่ะ โอ้โห มีมือมีแขนเต็มเลยอยู่เนี่ย เอ้า น้องอุ้มไม่ผ่านอีกแล้วเหรอ ทำไมครั้งนี้น้องอุ้มไม่ผ่าน
ไป
ปกติน้องอุ้มจะเป็นคนผ่านก่อนพี่นุ่นเลยนะ
ตามจริงหนูมันไม่ได้ไอ้ตรงสีชมพูนี่แหละค่ะพวกนี้เพราะว่ามันไกลไง
มันเป็นโต๊ะนะตอนนี้
น้องกำลังเดินตาม
เห็นเห็น อ่า พี่ตอนนี้พี่กำลังจะเอาโต๊ะมาก่อรวมกัน
ฉันเพิ่งได้เล่น
แล้วก็จะปีนโต๊ะขึ้นไปอะไรประมาณนี้ค่ะ โอ้โหอุมี่พี่ปีนโต๊ะมาถึงตรงนี้แล้ว พี่กำลังจะเอาโต๊ะขึ้นมาวาง มายัง มายัง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อ่า น้องอุ้มหยิบ หยิบเก้าอี้เลย หยิบเก้าอี้แล้วก็มาแบบก่อรวมกัน เพราะว่าเราจะปีนไง ปีนขึ้นไปข้างบน อ่า เอามาเลย เอามาเลย ปีนขึ้นไปข้างบน
ยากลำบากมาก
เออ ก็รู้สึกว่าเกมนี้มันก็สนุกดีนะ
แต่เสียอย่างเดียวน้องอุ้มเล่นไม่ได้นี่เลย ใช่ไหมครับวันนี้
แปลกอะดิ ปกติน้องอุ้มเนี่ยจะเป็นคนแบบ เล่นก่อนพี่นุ่นเลยอะ อ่า พี่ขึ้นมาแล้ว อุ้มมี่มายัง โอ้โห ไอ้นี่มันรอเราอยู่ข้างบนเลยค่ะน้องๆ ดูดูนักเลงนักเลง หุยนักเลงรอเราอยู่ข้างหน้าเลยอะเราจะออกไปได้หรือปะเนี่ย โอ้โห
อย่างนี้หนูตุย
มาแล้ว มายัง ดูสิน้องอุ้มมี่
ไหนจะบอกว่าอีสานทั้งคลิปแล้วยังไม่ได้ว่าเลยเนี่ย
อ๋อเหรอเหรอโอ้ลืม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 
สู้สู้แล้วเนี่ย
อุ้มมี่อุ้มมี่เบิงเบิงเบิงข้างหน้ามองนั่นดูหน้าเห็นบอ
อะไรเนี่ย
มีนักเลงนักเลงเอ้ย
ตู้จะกระโดดไปทำเพื่อ
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวมากเลยอะเราต้องไปเปิดสวิตช์นะคะ
อุ้มสิกระโดดลงไปแล้วดิ
เปิดสวิตช์แล้ว เปิดสวิตช์แล้วอ้ายวิ่ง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 โอ้โหพี่มาตรงนี้แล้วค่ะอุ้มมี่อืมดูนักเลงนักเลงนักเลงเหรอนักเลงเหรอแน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิเก่งมากอุ้มมี่ผ่านแล้วเก่งมาก โอ้โหไอ้พวกนักเลงพวกนี้นี่
เราจะว่าอีสานแล้วพูดภาษาอื่นละ พูดไปบ้างภาษาเท่าไหร่นะ
อุ้ยอุ้มมี่ระวังเด้อมันเป็นลาวาด้วยนะ
อย่างนะ
ลาวา
ล่าว่าวันนี้
แมนแล้ว
เอามันพูดอีสานตรงนี้
แมนแล้วแมนแล้วมันเป็นลาวาแม่อุ้มมี่ระวังเด้อ
จริงเหรอเนี่ย
เออ
น่ากลัวไหมล่ะเนี่ยพี่
อุ้ยเป็นตะย่านแห้ง
เราจะรู้จักลาว่าวันนี้
เป็นตะย่านมาก อ่ามาถึงมาถึงตรงนี้แล้วไปไหนต่อเนี่ย
โอ๊ย เฮ้ยพวกนี้
พี่รอพี่รอหนูอยู่ตรงเนี้ยนะพี่รอหนูอยู่ฝั่งเนี้ยเลยอะ
แถวโลกข่อยนั่นปะนี่
ล่อโดนแล้วล่อโดนเติบแล้วเนี่ย
เสียใจเด้อเพื่อนข่อย
พี่พี่พี่บ่เป็นเพื่อน
สู้ๆเด้ออุ้มสู้ๆเด้ออุ้ม เอ้ยมีพี่สิมาลองให้สู้ๆเด้ออุ้ม
<laughs> มั่วแล้ว
สู้ๆสู้ๆสู้ๆเด้ออุ้ม
เดียว อีกนิดเดียวจะผ่านแล้วอุ้มมี่ใจเย็นใจเย็นค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆใจเย็นมาแล้วมาแล้วนน้องมาแล้วน้องมาแล้วอีกนิดเดียวอีกอันเดียวอุ้มมี่อีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียวอุ้มมี่ถึงแล้วถึงฝั่งแล้วโอ้ยเชียร์มากเชียร์อย่างกับเชียร์บอลเนี่ย
มัน
เฮ้ยอันนี้ด่านอะไรวะเนี่ยอุ้ยเราต้องขึ้นไปสูงๆอ่ะอุ้มมี่มาแล้วโอ้โหมันกระโดดด้วย หนูผ่านแน่เลยมันกระโดดอุยตาย <laughs> อุ้มมี่มันเด้งมันเด้งออกได้ด้วยอ่ะ มันมันเด้งออกได้ด้วย เป็นไงอุ้มมี่มันเด้งออกได้ด้วยอ่ะ อือสุดยอดสุดยอด
โอ้เป็นด่านบอสเลยนะคุณนี่
สนุกอ่ะ <laughs> มา save มา save เอาแน่แนวแน่แน่แน่แนวแน่แนวแน่แน่แน่แนว
สนุก
โอ้โหทำไมมันมีด่านสูงสูงเยอะมากเลยอ่ะอุ้มมี่
แต่เกมนี้เป็นเกมชั้นสูง
เอาเร็วเร็วเร็วเฝ้าขึ้นมาถอน อ้าว อุ้มมี่ ตกอีกแล้วเหรอ พี่ไปก่อนนะ เอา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 
แต่ที่คอยไปไหนคอยพ่อย่อมไม่เจ้าแท่งคอย
คอยบ่ได้ทิมเจ้า คอยแค่ไปก่อนซื้อๆ
มันมันกันอยู่กันแหละ
อุมี่มาแล้วมาแล้ว
เจ้าจะมาทิ้งคอยไม่ได้
อีกอันเดียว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 
เจ้าจะมาทิ้งคอยก็ไม่ยอม
กระโดดมาฝั่งนี้กระโดดมาฝั่งนี้อีกอันเดียวอีกอันเดียวถึงพี่แล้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 วโอ้โห ลุ่นมากอุมี่อุมี่อันนั้นอ่ะมันแบบมันจะเลื่อนออกนะ
โอ้บอก
เราต้องกระโดด
ง่ายนิด
กระโดดไปทีเดียวเลยให้มันให้ให้มันเลื่อนออกมา
โอ้
กระโดดไปทีเดียว พี่ผ่านไหมเนาะ
นี่มันไม่ได้
โอ้ยตาย
สมเจ้าแน่
เมื่อกี้พี่ก็ตายอ่ะ
เราต้องเดินตามนี้ด้วยนะมันไม่ได้เลื่อนตัวเราไปด้วยนะพวกนี้แบบเนี้ย
เออ
วันนี้จะตุยทำไมวันนี้ถึงแบบนั้นล่ะ
โอ้ตาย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 เกือบตกเกือบตก
วันนี้คิดว่าหนูทำไม่ได้หรอหนูก็ทำไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
เกือบตกเกือบตก
อย่าพูดแบบนี้เลยนะผู้หญิงก็ทำไม่ได้พอๆกันแหละ
ถึงแล้วถึงแล้วอุ้มตอนนี้กำลังรอน้องอุ้มมี่อยู่นะคะ น้องอุ้มมี่ต้องกระโดดฝั่งกระโดดฝั่งนี้มันถึงจะได้ ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะเอออ้า สงสารน้องมากแบบน้องก็ค้างค้าง
มองว่าทำไมแบบใน roblox ช่วงนี้องไปเล่นทีไรค้างทุกครั้ง
นี่พี่ขอไปก่อนน้องแล้วกันนะ
เอา วันนี้มีข่าวจะมาบอก หนูจะไม่เล่นแล้วพรุ่งนี้เล่นคนเดียวเอา เพราะว่ามันเล่นไม่ได้ map มันค้าง ถ้าเกิดหนูมาเล่นกับพวกนี้เรามีหวังไม่แพ้แน่เลย
ตอนนี้พี่ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ โดยที่ไม่มีน้องอุ้มเสียใจมาก เสียใจมากที่น้องมากับเราไม่ได้
จริงค่ะน้องอุ้มมาไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้
ถ้าน้องอุ้มมากับพี่นุ่นได้น้องอุ้มตามมาทีหลังได้เลยนะอุ้มมี่นะ
อืม วันนี้หนูขอออกแมปนะ วันนี้ไปเล่นคนเดียวโอเคไหม
อืม แล้วหนูก็มาให้กำลังใจพี่นะ
อืมเดี๋ยวหนูพาเพื่อนๆ
โอเค
โอ้ยพระอีสานยังไม่พาทันทีเลยเดี๋ยวน้องจะงงแล้วนะคุณนนท์
เออ
พี่นุ่นนี่เขา
โอ้โห หน้าใหญ่มาก
เฮ้ยอีสานอีสาน
โอ้โหโอ้ยหนาใหญ่แบบหนาใหญ่มากเลยอะเบิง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 
ขี้มูกขี้มูก
มีขี้มูกพร้อม อือหือ
ดังก็โด่ง
ถ้าเราชนกระจกไปกระจกแตกไปเนี่ย
แตกสิ
โอ้โห
เขาเขียนว่ากระดูกราชา
ฟ้าฟ้าฟ้า save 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 แล้ว save แล้ว
วันนี้เสียใจไหมคะน้องอุ้มไม่ได้มาด้วยเลยน้องอุ้มอยาก
เสียใจปกติน้องอุ้มเล่นเกมเก่งมาก พี่นุ่นนี่แหละเป็นคนที่ตุยบ่อย แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ map น้องค้างนะคะ เสียใจมากขอโทษด้วยนะคะ น้อง
เดี๋ยวน้องอุ้มจะอันนี้ก่อนออกแบบแล้วเข้าใหม่
ๆอะไรวะเนี่ย
บังหมดแล้ว
ฟ้าอือหือ อือหือ
น้องอุ้มก็จะเป็นแดนเซอร์ให้คุณนี่แหละค่ะสู้ๆซาซาบาดากีและบาดากีเฮ้ยอีสาน
ปาตาก้าปาตาก้า
สู้ๆซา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 เกตี
โอเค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 
สู้ๆพวกนี้สู้ๆทำไมไม่ทำไมพวกนี้ไม่กระโดดลงไปตรงนั้นเลยอะ
กระโดดลงไปตรงไหน
ตรงสี ตรงสีตรงนั้น
ยังไงกำลังมา
ทำไมพวกนี้ไม่กระโดดตั้งแต่แรกตั้งแต่จุดแรกไปละ โอ้
ไม่ก็บอกว่ามันหมุน
หมุน
เออ
เป็นหมุนมานี่
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้อันนี้มันไม่ได้หมุนอันนี้เป็นลาวา
ไม่หรอ
ไป
สำเนียงอีสานคุณไปไหนหมดเลยน้ำคิด
ไกลแล้วไกลแล้ว เออพี่นุ่น
จับเอาไว้
พี่นุ่นใกล้สิฮอดเส้นไส้แล้วนะคะตอนนี้
น้องอุ้มก็ได้
เวลาเราพูดอีสานมันเป็นแปลกๆแต่ว่าปกติเราก็พูดภาษาอีสานนะ
เออคุยกับแม่คุยกับพ่อก็พูดอีสาน
เออ
มีแต่อุ้มคนเดียวคุยกับพ่อกับแม่แล้วเป็นภาษาไทย
พ่อ เอ้า เราจะข้ามไปตรงนั้นได้ยังไงเออมันมันมัน
ใจให้น้องอุ้มด้วยนะคะแบบค้างหนักมากเลย
พี่นุ่นพี่นุ่น
น้องอุ้มสิอุ้มเพิ่งแบบค้างเองนะ
อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเคโอเค
เป็นกำลังใจให้น้องอุ้มด้วยนะคะว่าน้องอุ้มแบบค้างหนักมากเลย
เสียใจที่น้องไม่ได้มาร่วมชะตากรรมกับเราด้วย
อีสาน
<laughs> เสียใจแห้งที่น้องบ่ได้มาร่วมชะตากรรมกับเฮาปกติน้องจะมาร่วมชะตากรรมกับเฮาตลอดนะคะ
ชะตากรรมเลยเหรอ
ชะตาชะตากรรมชะตากรรม เออบอกเลยปกติปก ปกตินี่น้องอุ้มนี่เล่นผ่านตลอดเลยเด้แต่มือนี่เป็นหยังก็เล่นบ่ผ่านว่าบ่เข้าใจเลย
แม่ค้างนะคุณนี่
แมปแมปน้องอุ้มข้างแม้เสียดายอ่ะ พี่นุ่นเลยได้มาเล่นผู้เดียวแบบบ่มีหมูมีผวกเลยอ่ะ เอ้าไปทางไหนวะที่นี่ อุ้มมี่เข้าไปตรงไหนอ่ะโอ้ยมาช้าจริง ฉันรอเธออยู่นะจ๊ะ
อีสานอีสาน
ตาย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 
อีสานพี่ไหม
ไม่ไม่พูดภาษาอีสานปกตินั่นแหละแต่ว่าพอเวลาเรามาแคสเกมไงมันไม่มัน ไปอุยตาย มาเมฝ่าวมาทำเม พันซ่าแบบนี้นะบอกเลย ข่อยบ่ได้ไปดอกมือนี่ เบิ่งดูข่อยใกล้สิฮอดเส้นไส้แล้วข่อยก็บ่ฮอดเส้นไส้น้ำเจ้านี่ล่ะ เจ้าบ่พาข่อยไปฮอดเส้นไส้ได้จังได
โอ้ยปวดท้อง
ปวดท้องเลยเหรอ
ปวดท้องอู้ตาย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อ๋อที่อยู่ที่อยู่
ผ่านแล้วน้องๆโอ้โห กว่าจะผ่านมาได้อ่ะด่านเมื่อกี้สุดยอด โอ้โหพี่นุ่นนี่ อืม
ภาษาไทยด่าได้ทุกช็อตไง
เพราะว่ามันเครียดเอ้ยเหี้ย
ตบปากได้ก็
พี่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 ขอบ
ว้ายจิรอดปะนี่
กด
ถ้าเกิดมันมาปุ๊บกระโดดปั๊บเลยนะนี่เออค่อยสมเป็นพี่เลยดิ
ไปแล้วไปแล้วหืม ประตู ประตูเช่น
ตกมันตก
เส้นชัยอยู่ที่ไหนเช่นไซอยู่ที่ไหน หัวร้อนหัวร้อน ใครบอกว่าเล่นเกมคลายเครียดวะ
ก็เธอนั่นเลยบอกเล่นเกมใครเนี่ย จะเล่นเนี่ยเธอ
นานนานนานอูมี่มันเด้งเอวเอวเธอเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้งเด้งเด้งโอ้โหมันจะเด้งไปไหนวะเนี่ย
เด้งไปหาชาติหน้า
มันจะเด้งไปไหนวะ โอ้โหแค่แค่ยืนปกติกูก็จะตุยอยู่แล้วเนี่ยยังมาเด้งอีกเหรอ
เด้ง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 หน้าเด้งหลัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงเส้นชัยหรือยังคะน้องๆใกล้แล้วนะนี่นี่นี่ตัวพี่นุ่นอยู่ตรงนี้แล้วฟับปุ๊บฟับอ้า อุ้ยตกใจตกใจหมดตกใจหมดตกใจหมดโอ้โหโอ้โหเป็นด่านเป็นด่านที่ตื่นเต้นมากเป็นด่านที่ตื่นเต้นมากอือหืออือหืออือหือ
คนลุกแค่ไหน
น้องอุ้มต้องมากดปุ่มแบบห้าหกปุ่มอ่ะอุ้ยอีดอกประตูอยู่ฝั่งไหนประตูอยู่ฝั่งไหนประตูอยู่ฝั่งไหนอีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ยประตูเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยตกใจหมดตกใจหมด ไปไหนต่อวะเนี่ย
นี่
ลงลงจากห้องน้ำลงมาในห้องน้ำพอลงมาในห้องน้ำแล้วไปไหนต่อไปไหนต่อโอ้ยตกใจตกใจ
ปวดเลยปวดมาก
โอ้ยขวดเอ้ยขวดมาขวดเอ้ยขวดมา
ทำไมน้องนี่ปอบแทนวะ
ไปไหนต่อเอ้า
ซีนี้น้องเหมือนจะได้
โอ้ตาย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 โอ้ตาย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 วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก
ปอบนะ ด่านนี้เป็นด่านที่ง่ายมากเลยนะแบบนี้นะ คือด่านนี้เป็นด่านง่ายมากพวกนี้ไปทางนั้นไปทางนั้น
ไม่ไม่ไม่พี่ขอไปฝั่งนี้ดีกว่าขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีซ้ายซ้ายดีเขาบอกซ้ายดี
ซ้ายดีขวาร้ายซ้าย
ซ้ายดีซ้ายดีเราน่าเราเราน่าจะไปถึงตรงนั้นแล้วเราก็จะผ่านแล้วนะ
ตรงนั้นอาจจะมีการต่อสู้กับสัตว์ประหลาด
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน ไปไปไป
ขำพี่ตัวเองแก
คือแบบตอนแรกอะพี่นุ่นบอกกับน้องอุ้มว่าเราจะเล่นเกมคลายเครียดกันใช่ไหมเอาไปเอามา พี่นุ่นเครียดกว่าเดิมอีก
หนูอุ้มก็ชิวๆนะครับเลิกเล่นเกม
น้องอุ้มเลิกเล่นเกมไปแล้วเพราะว่าเครื่องค้างนะคะแบบนี้ทำให้น้องอุ้มหัวร้อนอะไปทางขวาแล้วกันคราวเนี้ย
ทางทางไหนก็อันเดียวกันนะพวกนี้
เออรู้แล้วนะ
น้องงอน
งอนไปเลย
ทำไม
ฉันฉันโกรธแล้ว
งอนใครโกรธโกรธใครอะ
ไม่ได้โกรธใครละโกรธเกมนี่แหละ
เล่นเกมเองโกรธเอง สุดยอดเหมาะสมเป็นพี่หนูแหละ
เราจะทำตามสัญญา
ตามสัญญา ขอเวลา
ขอเวลาอีกไม่นาน
อีกไม่นานค่ะเรา
เอาบอกเลยนะว่าตอนนี้เส้นชัยแล้วแหละถ้าเราผ่านจุดนี้ไปอะนะ คิดเหมือนกันเนาะ
กินเหมือนกัน ตาย กับตุย
โอ้โหอีกนิดเดียวต้องผ่านเราจะต้องผ่านถ้าเราผ่านขึ้นมาเราจะได้ สิบล้านวิว ถึงปะไม่ถึง
ทำผมให้วันนี้แบบนึงผมมันบังพวกนี้มองไม่เห็น
ไม่ผมฟูแล้วตอนเนี้ย ขอร้องล่ะขอผ่านเถอะ
ขอร้องนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอลูกบาทเดได้ปะจ้าไปสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอร้องเราจะขอผ่านด่านนี้ ถ้าฉันผ่านด่านนี้ หงุดหงิดมากเลยอ่ะหงุดหงิดกับแมปนี้มากเลยอ่ะอื้อหือ ไม่เคยหัวร้อนเท่าแมปนี้มาก่อนเลยอ่ะรู้สึกว่ามันจะถึงเส้นชัยแล้วแต่มันก็ยังไม่ถึงอ่ะ พี่ไม่เคยหัวร้อนเท่าแมปนี้มาก่อนเลยพี่บอกเลยนะ
ทำไมอะคะ
ขนาดน้องอุ้ม ยังได้เลิกเล่นเกมไปแล้วอ่ะน้องๆคิดดูขนาดน้องอุ้มแบบเก่งๆอ่ะน้องอุ้มก็ยังถอยอ่ะ
พี่
<laughs> แต่ว่าพี่นุ่นเป็นยอดนักสู้ ถ้าอยากเห็นพี่นุ่นสภาพตอนนี้ให้น้องอุ้มบรรยายให้ดู หัวก็หยอง
หัวก็ยองหน้าก็ดำ
<laughs> ทั้งหัวหยองทั้งหน้าดำไหม
แล้วทุกคนยูมีข่าวที่นี่ตัดไปค่ะแต่น้องอุ้มจะพูดบาบาบาน้องแปลเองนะแต่คำนี้พี่หมอก็เป็นคำหยาบนะทุกคน ไอ้เทพเจ้าช่วยลูกด้วยดีเทพเจ้าช่วยลูกด้วยดีแบบนี้สามรอบแล้วกันทุกคน
เทพเจ้าช่วยลูกด้วย
ต้องมีของมาแลกด้วยสิไม่งั้นเทพเจ้าจะช่วยได้ไง
หายตอนนี้พี่มาเจอกับไอ้หัวนักเลงแล้วค่ะน้องอุ้มมี่
ไหนอะ ไหนไหนไหนหุ่นนักเลง
ดูดูดู มันบอกดูดูมันบอกว่าทุกคนน่ะจะชนะมันไม่ได้หรอกเห็นไหมเห็นไหม หาเรื่องอ่ะพี่มาถึงเส้นชัยแล้วเห็นไหมหาเรื่องหาเรื่องนักเลงไงนักเลงไง
อุ้ยต้องไปตีกับมันดูจากดาบนี้แหละ
พวกแกทำไมไม่เอาเงินมาให้ฉัน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดน <laughs> ฮ่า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 ข้าเป็นนักเลงคนใหม่ของที่นี่ต่างหากเล่า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมทำกับฉันแบบนี้อ่ะฉันเป็นนักเลงเก่านะเว้ยทุกคนต้องเอาเงินมาให้ฉันไม่ใช่เหรอเป็นไงล่ะฉันน่ะ <coughs>
อะไรเนี่ยคนเนี้ย
มันแบบมันจะมาแบบซ้อมไงซ้อมเพื่อที่จะไปต่อสู้ไงเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครปกป้องเราแล้วอะไม่มีใครปกป้องเราอีกต่อไป
ทำทางการสนิมากเลย
ดูสิผู้ชายคนนี้หาเรื่องอะ มา
มากูยิงมึงตายได้
มาตากู ถึงฉันจะเป็นผู้หญิงแต่ฉันก็สู้นะเว้ย
มันชื่อผู้หญิงอ่ะ เอาตังค์มาซะดิดิ น้องแกอ่ะฉันจะไปถ่ายเงินมาแล้วตอนนี้น้องแกออก
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงถึงฉันจะเป็นผู้หญิงแต่ฉันก็สู้ฉันก็สู้ฉันก็สู้อย่ามาอย่ามาอย่ามาเก่งอย่ามาเก่งอย่ามาเก๋าโรงเรียนเนี้ยบอกเลยโรงเรียนนี้บอกเลยไม่ใช่ของนายคนเดียวโรงเรียนนี้เป็นของ ของ
พอ
เออ เนี่ยนี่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 อย่ามาเก่งอย่ามาเก่งอย่ามาเก๋าอย่ามาเก๋าบอกเลยครับบอกเลยครับพี่นุ่นนะเนี่ยพี่นุ่นพี่นุ่นจำชื่อไว้ด้วยฉันชื่อนุ่นฉันชื่อนุ่น
อ่ะน้องแกเหรอที่ไหนล่ะ
ฉันชื่อนุ่นฉันชื่อนุ่นตอนเนี้ย
แกอยู่ไหน
นี่จะมาแก้จะมาแก้แค้นให้น้องอุ้มนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยน้องอุ้มอ่ะโดนผู้ชายคนนี้จัดการอ่ะเป็นไงร้องไห้ร้องไห้วิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีไปเลยบอกแล้วบอกแล้วอย่ามาเก๋าอย่ามาเก๋ากับพี่ฮะนี่คือพี่นุ่นค่ะ เป็นไงน้องอุ้มมี่พี่ล้างแค้นให้น้องได้แล้วนะเนี่ยไอ้เพื่อนทุกคนทุกคนเป็นไงทุกคนเป็นไงดีใจดีใจทุกคนดีใจฮะทุกคนดีใจ
จริง
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
คงได้
นี่ชนะเนี่ยนะยังไงผู้ชนะผู้ชนะผู้ชนะ
รับสายหนูหน่อยหนูโทรหาแล้วเนี่ย
อุ้มมี่อุ้มมี่อุ้มมี่
คุณจัดการไอ้หัวหน้าแก๊งได้ยังอ่ะ
จัดการได้แล้วอุ้มมี่พี่จัดการมันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาจริงเหรอเนี่ยไม่รู้เลยนะหนูซื้อกระเป๋าชาแนลห้าสิบบาทมาให้
อืมพี่เจอเงินพี่เจอเงิน พี่ขอเงินพี่ขอเงินพี่ขอโอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บายบายค่ะทุกคนดีใจจังเลยวันนี้ล้างแค้นให้แล้ว
พี่นุ่นล้างแค้นให้น้องอุ้มแล้วนะคะ